ทุกคน แล้ววันนี้เรามาเล่น floppa กันอีกแล้วเหรอวะ เออ มาเล่น floppa กันอีกแล้วนะ ตอนตอนนี้ก็ rebirth ไปแล้วสองครั้ง เอ้ยหนึ่งครั้งนะ มันมันขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วเรามีเพื่อนด้วยนี่ ตัวนี้มันได้มาจาก rebirth นะต้องต้องเอ่อไปต้อง rebirth สองครั้ง แต่อันนี้มันเขียนว่าหนึ่งครั้งแต่ที่จริงมาสองแล้วเราก็จะได้ไอตัวนี้มานะ มันช่วยเลี้ยง floppa เหมือน maid floppa เลย นั่นเองนะเดี๋ยวเราก็จ้าง maid มา จ้าง maid แต่ไอคนนี้มันทำหมดแล้ว คนนี้รับจบทุกงาน เยี่ยม <laughs> เอ้ย ทุกคนหลังจากนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิป floppa อีกแล้วนะ ย้ำไว้ก่อน หลังจากนี้อาจจะนะ อาจจะไม่ได้ทำอีกแล้ว แต่ก็ทำอาจจะทำอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ทำอีกแล้ว เพราะว่า เพราะว่าอะไร อืมเพราะว่าคือขี้เกียจเล่นจบ เพราะว่าโอ้ยไม่น่ากด rebirth เลยอะกด rebirth แล้วมันเปลืองอ่ะ เปลืองเวลานะ โคตรเปลืองเวลาเลย เสียเวลามาก เลยคิดจะเลิกเล่น อืม เฮ้ย แต่เราจะไปถึงจุดสูงสุดในเกมนี้ให้ได้ ไปกันไปพร้อมกัน หลังจากนี้อาจจะไม่มีคลิป floppa อีกแล้ว นี่นะ ซื้อ floppa กันเนอร์มาเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มเงินอีกเป็นชั่วโมง เออ อืม เป้าหมายคลิปนี้อ่ะ เป้าหมายคลิปนี้ก็คือชอกุชแมนหรือก็ซอลนั่นเองนะทุกคน เป้าหมายคลิปนี้คือซอกุชแมนไปไปอืมตอนนี้ก็หาเก็บเงินจากฟอปปงฟอปมาอะไรก็ว่ากันไป เฮ้ยเดี๋ยว เมลุมล่าง เออ อืม หาเงินจากฟอปปงฟอปป้าอะไรก็ว่ากันไปเลี้ยงฟอปป้าเอาลูบหัวลูบหัวลูบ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 เออ rebirth แล้วมันมีอะไรมาใหม่ไหม ยังไม่เคยสำรวจเลยนะ ไปดูก่อน ไปสำรวจดู ยังไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ยหลุมหลุมศพใคร หลุมศพใคร อืม ไม่มีอะไรเลยเหรอ rebirth ครั้งที่สองไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรมาใหม่เลยอะทุกคน โอ้โห เอ๊ เฮ้ย อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายของ floppa แล้วนะ มันน่าเบื่อแล้ว นะทุกคน เออ อืม รูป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 เนื้อจะได้นุ่มนุ่ม นุ่มนุ่มรูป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  อืม floppa ไม่ให้ไปกินข้าวหรอกเว้ย เอาเงินมายี่สิบล้านถึงจะให้ไปกินข้าว อืม อืม เดี๋ยว floppa ตาย เดี๋ยว floppa ตายทุกคน เฮ้ย พายุทอร์นาโด ออกไปดูก่อน โอ้ยพายุทอร์นาโด โอ้ โห พายุทอร์นาโด โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห อืมพายุทอร์นาโด โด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 เอ้ย บ้านเรานี่แข็งแรงมากเลยเนี่ย พายุทอร์นาโดใหญ่ขนาดนี้เข้ายังไม่พังเลย โอ้ย เจ้าหมานี่ก็ตัวหนักแล้วเนี่ย พายุทอร์นาโดขนาดนี้ยังไม่ปลิวเลย โห ขอนไม้ต้นไม้พังหมด หมา หมาไม่เป็นไร floppa ก็ไม่ปลิว อ่า ทอร์นาโดไปแล้ว อ่ะ โอ้ย ทอร์นาโดไปแล้วไม่มาส่งนมเลยเหรอ ทำไมไม่มาส่งตอนทอร์นาโดวะ อยากเห็นคนปลิว ซองกูดแมนมาเลย ชั้นสอง ไปดูไปดูซอกูดแมนกัน เฮ้คุณซอ ฮะว่าไง ธุรกิจ floppa เนี่ยมัน เออจะลงทุนอะไร เฮ้ย เงินยังไม่พร้อม อ่ะงั้นก็ไม่ต้องมาลงทุนละไปเลยไปเลยเออไล่อีก อะไรของคุณซอเนี่ย อืม ต่อไปซื้อ floppa Gunner ดีกว่า มือปืน floppa สอง ตอนนี้มีแค่อันเดียว อืมโอ้โหทอร์นาโดเข้าทีเนี่ยโอ้โห ต้นไม้หายไปหมดเลย เป็นไง floppa Gunner หนึ่ง ง่วงไหม เหงาไหมไม่มีเพื่อนนะดิ <laughs> floppa อืม รูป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  อี พี จะถึง อี พี สุดท้ายแล้วจะได้นุ่มๆ อืม เฮ้ย หลังบ้านอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง rebirth สอง rebirth หนึ่งไม่มีอะไร อ่ะเออไม่มีอะไร มีแค่สปริงเกอร์ กับเมล็ด โอ้โห บ้าน floppa เรานี่แม่งก็ชนบทเหมือนกันนะเนี่ย อยู่แดนไกลมาก floppa เรา บ้านอยู่แดนไกล อืม เป็นไงบ้าง floppa อิ่มไหม เหมือนอาหารที่ไอ้เจ้านั่นให้นะมันจะบวกความหิวให้ floppa เยอะกว่าอาหารที่ maid ให้ อาหาร maid ไม่ดีแล้วเนี่ย โอ้ยอาหารนี่ดีกว่า พี่เลี้ยง floppa เนี่ยคอยเก็บขี้อะไรเร็วกว่าอีก เยี่ยม โอเคซื้อ floppa Gunner สองแล้ว floppa Gunner หนึ่งไม่เหงาแล้วสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน see you bye bye บู see you จบคลิปฮะ อ่า ไปเลย จบคลิป see you.